นะครับโดยวันนี้นะครับพี่มิกกี้ก็จะพาเรานะครับไปเจอโจทย์อัตนัยนะครับหรือว่าเติมคำเนาะในส่วนของ A-Level Math นะครับก็คือส่วนที่สองนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนเนาะเราก็ไม่สามารถเดาคำตอบได้แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวเนาะเราจะมาดูนะครับว่าจริงๆแล้วโจทย์อัตนัยเลขสองเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะครับอย่างที่เราคิดไว้นะครับซึ่งวันนี้นะครับพี่มิกกี้เนาะก็จะพาเรานะครับไปดูนะครับว่าลำดับและอนุกรมนะครับอ่าลำดับและอนุกรมมันจะยากสักแค่ไหนนะครับสำหรับโจทย์ที่เป็น part เติมคำตอบนะครับไปดูกันเลยดีกว่านี่นะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์นะครับเกี่ยวกับอนุกรมนั่นเองนะครับเป็นอนุกรมเลขคณิตเนาะนะครับโจทย์ให้นะครับ เอ เอ็น เป็นลำดับเลขคณิตแล้วก็มีอนุกรมนะครับ เอส เอ็น เนาะก็คือผลบวกตั้งแต่ เอ หนึ่ง ถึง เอ เอ็น นั่นเองให้ข้อมูลลักษณะแบบนี้มานะครับแล้วก็จงหานู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับลักษณะเนาะก็ยังจะคล้ายๆกับเติมคำอยู่นะแต่ว่าเป็นการแก้สมการซะส่วนใหญ่นะเป็นการแก้สมการซะส่วนใหญ่นะครับไม่มีเช็คถูกผิดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยจุดหลอกนะครับจุดหลอกจะไม่ค่อยมีนะครับจุดหลอกจะน้อยกว่าที่เป็นเติมคำเนาะแต่ปัญหาก็คืออาจจะต้องคิดเลขเยอะนั่นเองนะครับไปดูดีกว่านะครับว่าเฮ้ยพี่มี เอส เอ็น มี เอ เอ็น ปนปนกันเยอะแยะไปหมดนะครับหนูจะทำยังไงดีนะครับจริงๆเนี่ยพี่บอกก่อนเลยนะว่าเฮ้ยไอไอที่เป็นลำดับอนุกรมแบบนี้เนี่ยที่เป็นการแก้สมการแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นข้อที่ควรเก็บคะแนนอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า แค่คิดเลขเนาะแค่แก้สมการเองนะครับแล้วก็สมการนะครับไม่ต้องสมมุติอะไรเยอะแยะมากมายเลยเนาะเพราะว่าเรามีสูตรของเราอยู่แล้วนั่นเองนะครับหลักการง่ายๆนะครับในการทำนะครับสามารถใช้ได้ทั้งลำดับเลขคณิตอนุกรมเลขคณิตหรือแม้กระทั่งลำดับเลขาคณิตและอนุกรมเลขาคณิตเลยนะครับหลักการนะครับมีอยู่ว่าอะไรนะครับหลักการนะมีอยู่ว่านะครับให้เปลี่ยนนะครับ ให้เปลี่ยนทุกอย่างนะครับเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะครับให้เป็น เอ หนึ่ง เนาะและ D นะครับให้ได้ แต่ถ้าเป็นเลขานะครับก็ต้องมี เอ หนึ่ง นะครับ แต่ว่าเลขาจะไม่มีเนาะจะใช้เป็นตัว R นะครับอัตราส่วนร่วมนั่นเองนะแต่ว่าในที่นี้เนาะเป็นลำดับเลขคณิตนะครับก็คือต้องมี เอ หนึ่ง กับ D นะครับผลต่างร่วมนะครับเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นผลต่างร่วมให้ได้ นะครับเราก็จะต้อง อ่าเปลี่ยนเป็น ตัวพวกนี้เสร็จเราจะมีสองสมการครับมีสองตัวแปรเนาะ สองตัวแปรนะครับเราก็จะไปแก้สองสมการนั่นเอง นะครับเนี่ยหลักการมันมีแค่นี้เลยนะครับซึ่งสูตรเราก็มีอยู่แล้วถูกไหม สูตรของเราก็จะเป็น เอ หนึ่ง กับ D นั่นแหละนะครับแก้สองสมการสองตัวแปรก็สบายนะครับง่ายๆโอเคเนาะอ่ะมาดูดีกว่านะครับว่าเฮ้ยข้อนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยอย่างที่บอกไปเนาะโจทย์จะต้องมีสองสมการลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้เป็นสมการที่หนึ่งสมการที่สองนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวพี่รู้ได้ไงตัวนี้ต้องเป็นสมการอาจจะตั้งไม่ได้ก็ได้นะ หรือไอ้ข้างหลังนี้อาจจะใช้ได้ก็ได้พี่ยังไม่เห็นใช้เลย นะครับแน่นอนนะครับว่าเฮ้ยมันมีเท่ากับเนี่ยอาจจะตั้งเป็นสมการได้นั่นเอง นะครับแล้ว เอส เอ็น มันเกี่ยวอะไรล่ะ เรามีสูตรอยู่แล้วถูกไหมครับ เอส เอ็น คืออะไรครับอ่าขอตัวนิดนึงนะครับ เอส เอ็น เนาะ ก็คือนะครับลำดับเลขคณิตนะครับ n ส่วนสองนะครับคูณด้วย สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบ หนึ่ง d นั่นเอง นะครับอย่างที่บอกไปเนาะเราจะมีนะครับ เอ หนึ่ง ออกมามี d ออกมาหลายคนก็จะสงสัยอีกครับพี่แล้ว n ไม่ใช่ตัวแปรหรอนะครับ n ไม่ใช่ตัวแปรหรอมันก็เราก็ไม่รู้ค่า n ไม่ต้องตกใจนะครับ n คืออะไรครับ n คือตัวที่ถูกไหมเป็นพจน์ที่นะครับโจทย์เป็นไงครับ โจทย์ให้มาอยู่แล้วนะครับโจทย์ให้มาอยู่แล้วดังนั้นเราไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องสมมุติตัวแปร n นะเราก็มองเป็นตัวเลขเลขหนึ่งไปนะครับเราก็แก้สองสมการสองตัวแปรอย่างที่พี่บอกไปตอนเริ่มนั่นเองนะครับ อ่ะมาเริ่มดูนะครับโจทย์บอกว่า เอส สาม เนาะ เอส สาม เท่ากับสามนะครับเราก็แทนค่าไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นสามใช่ไหมก็สามจะเท่ากับนะครับสามอันนี้คือเลขนี้นะนี่นะสามคือตัวนี้นะครับ แล้วก็ n ส่วนสองนะครับ n ในที่นี้คือตรงนี้เนาะคือเลขห้อยถูกไหมครับ เลขที่มันห้อยอยู่นะครับเป็นพจน์ที่เท่าไหร่นะครับก็ใส่ไปนะครับสามส่วนสองคูณด้วยนะครับ สอง เอ หนึ่ง นะครับ สอง เอ หนึ่ง ยังไม่รู้เนาะ เอ หนึ่ง คืออะไรยังไม่รู้ติดไว้ก่อนนะครับ บวกด้วย n ลบหนึ่งนะครับ n ก็คือสามนะครับ สามลบหนึ่งคูณกับ d dog นะครับ โอเค อ่ะก็เพื่อให้คิดเลขง่ายๆเนาะตัดได้ก็ตัดไปก่อนนะครับเนี่ยมีสองนะครับสามลบหนึ่งได้สองเหมือนกันดึงตัวร่วมออกมาแล้วตัดไปนะครับนี่ตัดไปนะครับก็จะได้นะครับว่าเฮ้ย สามนะครับอันนี้เนาะสามเท่ากับ สามคูณด้วย เอ หนึ่ง บวก d นะครับแล้วก็สามกับสามก็หารกันได้นะครับนั่นคือหนึ่งเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก d นั่นเอง อ่ะเก็บไว้ก่อนสมการที่หนึ่งนะครับ เออน้องแทนค่าง่ายๆนะครับ ตรงๆแบบนี้เลยนะครับ สูตรก็มีอยู่แล้ว ถัดมานะครับ เอส หก มั่งนะครับ เอส หก เท่ากับ สามสิบสาม สูตรเดิมเลยสมการเดิมเลยนะครับ ก็คืออะไร สามสิบสาม นะครับ จะเท่ากับนะครับ S ก็อ่า n ก็คือหกเนาะนะครับหกส่วนสองคูณด้วย สอง เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็บวกด้วยหกลบหนึ่งคูณกับ d dog นั่นเอง อ่าตัวนี้นะครับ ก็อันไหนตัดได้ก็ตัดไปเนาะเนี่ยหกหารสองเหลือสามนะครับ ย้ายไปหารเนาะเหลือสิบเอ็ดนะครับ โอเค เราจะได้ว่า สิบเอ็ด นะครับ จะเท่ากับ สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย ห้า ดี นะครับ อันนี้เป็นสมการที่สอง นี่นะครับ จากนั้นนะครับทำไงต่อดีนะครับ แก้สองสมการสองตัวแปรเนาะ จะใช้กำจัดตัวแปรก็ได้ หรือจะใช้แทนที่ก็ได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้องดูดีๆนะนะครับ ไอ้ตัวนี้คูณสองได้ถูกไหม ก็คูณสองไปนะครับเนาะเอาหนึ่งคูณสองนะครับ สมการแรกคูณสองไป เราจะได้นะครับว่าสองจะเท่ากับ สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย สอง ดี นะครับ อันนี้ให้เป็นสมการที่หนึ่งพามแล้วกันหนึ่งอันใหม่ เนาะ จากนั้นนะครับเนี่ยข้อดีของมันนะครับว่าเฮ้ย เอ หนึ่ง เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนตาม n นะ สุดท้ายเนี่ยเราสามารถจับคู่ลบกันเดี๋ยว เอ หนึ่ง มันตัดกันได้ นะครับ ข้อดีของมันเลยนะครับ เอ หนึ่ง มันไม่ได้เปลี่ยนกัน หนูจับคู่ลบเดี๋ยวมันจะเหลือแค่ d ตัวเดียว นะครับ อ่ะเราก็ลบกันนะครับ เอาสมการที่สองแล้วกันนะครับ ที่สองขึ้นลบด้วยอันที่หนึ่งอันใหม่ นะครับ เราก็จะได้ว่าอันนี้เนาะก็คืออ่ะสิบเอ็ดลบสองนะครับ ก็จะเหลือเก้าเนาะเหลือเก้านะครับ อ่ะโอเคนะครับ เป็นเก้าจะเท่ากับนะครับ อันนี้ก็ตัดกันไปอย่างที่พี่บอกนะครับ สอง เอ หนึ่ง เหลืออันนี้นะครับ ห้า ดี ลบด้วย สอง ดี ก็คือ สาม ดี นั่นเอง นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ d dog ออกมาก่อนก็คือ สาม นั่นเอง นะครับ เอาไปแทนค่านะครับ แทนในไหนก็ได้เนาะ จะแทนในอันที่หนึ่งก็ได้นะครับ สมการที่หนึ่งก็ได้ นี่ตัวนี้ นะ เราก็จะได้นะครับว่า เอ หนึ่ง นะครับ ก็คือหนึ่งลบ d เนาะ นะครับ ก็คือลบสองนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วได้มาแล้วนะครับ เอ สาม กับ อ่า d กับ เอ หนึ่ง เนาะ นะครับ ได้ d กับ เอ หนึ่ง มา แต่ระวังนะครับ โจทย์ไม่ได้ถามสองตัวนี้ โจทย์ถามว่า เฮ้ย ลำดับเลขคณิต เนาะจำนวนเต็มบวก k นะครับ ที่น้อยที่สุดที่ทำให้ เอ เค มากกว่า สามสามสาม นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เอ เค คืออะไร เอ เค คือพจน์ที่ k ถูกไหมครับ แทน n ด้วย k นะครับ ดังนั้น เอ เค เนาะ นะครับ เท่ากับลำดับเลขคณิตนะครับ เราก็ต้องรู้นะว่าคือมันคือตัวแรกนะครับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง d ถูกไหมครับ n ลบหนึ่ง d นะครับ n ลบหนึ่งคูณกับ d dog นะครับ ทีนี้เฮ้ยแล้ว n คืออะไรนะครับ n คือตัวนี้ไง เอาไปแทนนะครับ เอาไปแทน นะครับ ก็เป็นเท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วยนะครับ k ลบหนึ่ง d นั่นเอง อ่า ทีนี้เนี่ย อันไหนรู้ค่าแล้วก็เอาไปใส่เนาะ เอ หนึ่ง นะครับ คือลบสองนะครับ บวกด้วย k นะครับ k ไม่รู้ติดไว้นะครับ ลบหนึ่ง แล้วก็ d dog ก็คือสามนะครับ อ่ะเราได้แค่นี้มาก่อนเนาะ โจทย์ต้องการอะไรครับ โจทย์ต้องการนี่นี่นี่ เอ เค มากกว่าสามสามสามนะครับ อ่ะขอเขียนไว้เนาะก็คือต้องการนะครับ เอ เค มากกว่าสามร้อยสามสิบสามนะครับ นี่ เอ เค ก็ใส่ไปนะครับลบสอง บวกด้วยนะครับสามเท่าเนาะขอสลับตำแหน่งนิดหนึ่งนะครับ K ลบหนึ่งนะมากกว่าสามสามสาม เออ นะครับย้ายข้างไปนะครับย้ายข้างไปเนาะคือ สาม เค นะครับลบหนึ่งแบบนี้ ก็มากกว่านะครับสามห้าห้า อ่าดังนั้น K ลบหนึ่งนะครับก็มากกว่าเอาสามย้ายไปหารเนาะมันได้เป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับอันนี้เขียนผิดนะต้องเป็นสามสามห้านะครับเออบวกเลขผิดนะครับ โอเค อ่ะอันนี้จะได้เป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกว่าๆเนาะจุดอะไรไม่รู้นะครับจุดอะไรไม่รู้ ดังนั้นนะครับอ่ะขอต่อตรงนี้แล้วกัน นะว่า K นะครับย้ายหนึ่งไปนะครับก็คือมากกว่าหนึ่งร้อยสิบสองจุดนิดๆนะครับหนึ่งร้อยสิบสองจุดนิดๆเออแต่โจทย์บอกว่า K เป็นไงเนี่ย เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ K เป็นจำนวนเต็มบวก เนาะดังนั้นนะครับเราก็เลยได้ว่าเฮ้ยจำนวนเต็มบวกอะไรวะที่มันมากกว่าหนึ่งร้อยสิบสองนะครับนั่นก็คือ K นะครับเท่ากับหนึ่งร้อยสิบสามนั่นเองนะครับ เออลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ A เป็นหนึ่งร้อยสิบสาม อย่าลืมนะครับอย่าลืมเจอโจทย์แบบนี้ครับเปลี่ยนทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะ เอส เอ็น ไม่ว่าจะ เอ เอ็น นะครับเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ เอ หนึ่ง กับ D ให้ได้ ถ้าเป็นเลขาก็ เอ หนึ่ง กับ R ให้ได้ จากนั้นนะครับสองสมการสองตัวแปร นะสูตรมีอยู่แล้วนะครับเอามาเขียนได้เลยนะครับแก้สองสมการสองตัวแปรเนาะโจทย์จะให้ เอส เอ็น มาจะให้ เอ เอ็น มาไม่สนใจนะครับสุดท้ายมี เอ หนึ่ง กับ D แก้สมการได้ก็พอ นะครับที่พอแก้สมการได้เสร็จแล้วก็อย่าลืมแทนค่ากลับด้วยนะครับว่าโจทย์ต้องการตรงไหนเราก็เขียนเข้าไปนั่นเองนะครับนะเป็นไงครับ อนุกรมเนาะก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับเป็นการแก้สมการแบบ เหมือนมอต้นเลยเนาะนะครับซึ่งเราก็เคยทำมาอยู่แล้วนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้พี่ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ น้องๆก็ลองฝึกทำโจทย์ดูนะครับ